เส้นทางการเป็นนักร้องใบเตย ลุก ตั้งแต่เด็กเพื่อครอบครัวสุขสบาย เป็นอีกหนึ่งครอบครัวในวงการบันเทิงที่จับมือฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ มาด้วยกันจนถึงทุกวันนี้ชีวิตสุขสบายเพียงพอไป ซะหมดสำหรับใบเตย ที่จูงมือน้องลุก มาร่วมเปิดใจถึงชีวิตครอบครัวก่อนจะมี ทุกวันนี้ ผ่านรายการแฉ ครอบครัวหาเช้ากินค่ำ คุณพ่อเป็นผู้จัดการพานาโซนิคเกือบ10 ปีที่สาขาภาคใต้ ชีวิตครอบครัวก็กลางๆ ไม่ใช่ลำบากอะไร แต่สองพี่น้องช่วยพ่อแม่หาเงินตั้งแต่เด็กโดยการประกวดร้องเพลงจนรู้สึกว่ารายการได้เป็นส่วนหนึ่ง จากการประกวดร้องเพลงกลายเป็นอาชีพไปเลย เงิน ดาวน์รถคันแรกคือเงินที่พี่น้องสองคนนี้เก็บสะสมจากการประกวดร้องเพลงในวัย 12 ปี ซึ่งภาคใต้จะคุ้นเคยกับสองพี่น้องคนนี้อย่างดี ลุกก็จะประกวดได้รุ่นเล็กผู้ใหญ่ ใบเตยได้รุ่นโตผู้หญิง บางเวทีแม่ก็จะประกวดด้วยเป็นรุ่นใหญ่ เรียกได้ว่าภาคใต้กวาดมา แล้วทุกราง